ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เราพบกันอีกแล้วนะคะ อันนี้ เป็นโควิดรอบ2และ รอบ3มาพร้อมกันเลย ใช่ไหมคะ แต่ก็นั่นแหละนะ เตรียมตัวยังไงป้องกันยังไง เราไม่แพร่ แต่คนอื่นแพร่ นะคะ เหมือนกัน เพราะนั้นเราต้องระวังตัวเอง ครั้งที่แล้วเราทำใบงาน โควิด ใช่ไหมคะ ใบงานโควิดแต่ครั้งนี้ เกือบจะเตรียมตัวไม่ทัน เปิดแล้วก็เปิดอีกก็ไม่ได้เปิดสักที เลยต้องกลับมาเรียนกันแบบนี้อีกนะคะ จริงๆแล้วของป.3 นะ ครูไม่ได้คิดว่าจะต้องมาอัด วิดีโอ จะให้ทำใน ออนไลน์แบบของพี่ป.4 5 6 นะคะ แต่ก็ว่ากลัวว่าจะยุ่งยาก กลัวจะเป็นภาระผู้ปกครองด้วย ครูก็เลย เปลี่ยนใช้แบบเดิม แบบปีที่แล้ว แต่นักเรียนชุดนี้ก็เคยเจอกับครูมาบ้างในโควิดรอบที่1นะคะ ทีนี้ครั้งที่แล้วครูปล่อยออกไปแล้ว1คลิปเมื่อวันจันทร์ นะคะ แต่ไม่ใช่ตัวครู ไม่ใช่เสียงครู เตรียมไม่ทันนะคะ ก็เลยไปเอา คลิปของคนอื่นมาสอนเนื้อหาเดียวกันกับในหนังสือที่เราจะต้องเรียน แต่วันนี้เจอตัวเป็นๆ ตัวโตๆด้วย หน้าเดิมเสียงเดิม ใจดีกว่าเดิม อย่าเอ็ดไป นักเรียนนั่งยิ้มเลย นะ รุ่นพี่นั่งยิ้มเลย นะคะ เพราะฉะนั้น ครูไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ในเรื่องของป.3 เพราะว่าได้สัมผัสกับครูมาแล้วตอนอยู่ป.2 ใช่ไหมคะ แล้วก็พื้นฐานที่เราเรียนมันก็ต่อเนื่องมากับป.2 เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจำนวน การเปรียบเทียบจำนวนการเขียนตัวเลขอาราบิกเลขไทยหรือตัวหนังสือ เราเคยผ่านมาแล้วทั้งนั้น จากป.2 แต่พอมาป.3 เราเพิ่มหลักเลขมากขึ้นป.2 เราเรียนแค่1หลัก2หลัก3หลักสูงสุด แต่มาป.3 4หลัก5หลัก5หลักก็หลักหมื่นแล้วนะคะ6หลักหลักแสน7หลักหลักล้าน บางคนบอกอู้ยากไม่ยาก บอกแล้วถ้าตั้งใจฟัง เรื่องง่ายยิ่งง่าย ถ้าไม่ตั้งใจฟังเรื่องง่ายมันก็ยาก เพราะฉะนั้นจำคำของครูไว้ ทำอะไรในช่วงขณะหนึ่งถ้าเราจะเรียนเราต้องหยุดแล้วก็ตั้งใจฟัง ฟังให้จบก่อนแล้วค่อยทำ นะคะ ค่อยทำแบบฝึกหัดหรืออะไร ครั้งที่แล้วครูจำได้ ครูให้ดูวิดีโอของคนอื่น นะคะ ไม่ใช่เสียงครูไม่ใช่ตัวครู แต่ให้ทำงานไปถึง หน้า 12 ซึ่งหน้า 12 นี่แหละมันเป็นปัญหาที่ มันค่อนข้างจะสับสนกับนักเรียนป.3 ที่ครูเคยเจอมาเพราะว่ามันมากหลัก วันนี้ครูก็เลย สงสาร เอามาทวนใหม่ เพราะอะไรรู้ไหม มีผู้ปกครองหลายคนครูไอหัวแหลมเนี่ยไอตัวแหลมแหลมเนี่ย มันจะเอาไปไว้ยังไง หัวแหลมก็คือเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าแบบนี้นะคะเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า แต่เราอ่านยากนะคะเห็นอย่างนี้ปุ๊บไม่รู้อันไหนมากอันไหนน้อย เคล็ดลับและ ข้อที่ควรจำให้ได้ ให้เปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนเสร็จก่อน ว่า จำนวนไหนน้อยระหว่างสองจำนวนอย่างเช่น 3,946 กับ 4,695 ดูสองจำนวนนี้ก่อนว่าข้างไหนน้อย ให้หันข้างแหลมไปข้างที่มีค่าน้อยแล้วนักเรียนจะไม่ผิด ถ้าจะผิดก็คือ อ่านเลขผิด เปรียบเทียบหลักผิด ก่อนอื่นในการเปรียบเทียบก็คือ ให้นักเรียนดูหลักก่อนว่า เท่ากันไหม ซ้ายมือ3946 4หลัก ขวามือ4695 4หลักเหมือนกัน เมื่อเรารู้แล้วว่าหลักมีเท่ากันสองข้างเราก็ไปดูตัวเลข ตัวเลขตัวนี้เลข3หลักแรก ตัวนี้เลข4หลักแรกเพราะฉะนั้นตัดสินใจได้เลยใช่ไหมคะ อันไหนน้อย3จะต้องน้อยกว่า4อยู่แล้ว ตัดสินใจแล้วใช่ไหมคะว่าจำนวน 3,946 น้อยกว่า 4,695 ย้อนกลับไปนิดนึง นะย้อนกลับไปนิดนึงครูบอกว่าเมื่อรู้ว่าข้างไหนน้อยให้เอาเครื่องหมาย สองตัวเนี้ยหันข้างแหลมไปข้างน้อย แบบนี้นะคะอันนี้น้อยกว่าใช่ไหมเราก็ท่านี้เลย ข้างแหลมไปข้างที่มีค่าน้อย อันนี้ก็บอกว่า 3,946 น้อยกว่า 4,695 บางครั้งครูก็งงนะ ขนาดสอนมา 30-40 ปีก็ยังงงอยู่แต่ถ้าเห็นอย่างนี้ปุ๊บอ่านได้เลย 3,946 น้อยกว่า 4,695 แต่ถ้าให้เห็นเครื่องหมายสองตัวนี้ยังนึกไม่ออกบางครั้งนะคะแต่ตอนนี้จำได้หมดแล้ว นะคะต่อไปไปดูจำนวนที่2จำนวนครูบอกแล้วใช่ไหมก่อนที่จะเปรียบเทียบให้ดูก่อนว่ามันมีหลักเท่ากันไหม ดู ซ้ายมือ1 2 3 4 5 5หลัก ขวามือ1 2 3 4 4หลัก2จำนวนนี้ ไม่ต้องคิดเยอะเลยข้างไหนน้อย ขวามือมีแค่4หลัก ซ้ายมือมี5หลักเพราะฉะนั้นใส่เครื่องหมายเลย หันข้างแหลมมาข้างที่น้อยนะคะอันนี้อ่านว่า 27,841 มากกว่า 7,954 ใส่ได้แล้วเห็นไหม หลักการของครูยังใช้ได้หันข้างแหลมไปข้างน้อยไปข้างที่มีค่าน้อย ต่อไปอันสุดท้ายที่ครูจะทวนให้ในวันนี้นะคะ คือ395แต่ข้างนี้ไม่ได้เป็นจำนวนมาเป็นการกระจายจำนวนนับคือ400บวก50บวก9อุ้ย ทำไมว่ามันไม่เหมือนกัน ลองคิดสิลูก400ก็คือ4 50ก็คือ5 9ก็คือ9เพราะฉะนั้นหลักเท่ากัน395แต่ข้างนี้เป็น459 3หลักเท่ากันไปเปรียบเทียบตัวเลขนะตัวเลขจำนวนนี้คือเลข3จำนวน เลขตัวนี้คือเลข4เพราะฉะนั้น3ต้องน้อยกว่า4ตัดสินใจเลยใส่เลย นะคะอันนี้ครูทบทวนให้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ เว้นว่างไว้ยังไม่ได้ทำ แบบฝึกหัด กลับไปดูตรงนี้แล้วกลับไปดูว่าที่เราทำน่ะมันผิดไหมจำเอาไว้ จำนวน2จำนวนเปรียบเทียบกันนะคะแล้วก็ เครื่องหมาย2เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าให้จำเคล็ดลับของครูเอาไว้ว่า ให้ดูจำนวน2จำนวนว่าจำนวนไหนน้อยกว่าให้ใส่เครื่องหมาย หันข้างแหลม นะหันมุมแหลมเนี่ยไปข้างที่มีค่าน้อยแล้วนักเรียนจะไม่ผิด ไม่เชื่อลองทำดูเพราะฉะนั้นใครที่ ยังไม่ได้ทำหรือยังทำไม่เสร็จ ทำซะให้เสร็จส่วนใครที่ทำเสร็จแล้ว ลองตรวจทานดูนะว่าที่ครูพูดเนี่ยมันใช่ไหม นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วลองอ่านดูว่าจำนวนนี้มากกว่าหรือน้อยกว่า ตามที่ครูอธิบายถ้าไม่เข้าใจเปิดหนังสือดูได้นะในหน้าที่ 12 นักเรียนทำแล้วล่ะส่วนใหญ่เพราะเห็นในไลน์ผู้ปกครองขอดูกันให้วุ่นหมดเลยใครทำเสร็จแล้วขอดูหน่อยแบบนี้ถูกไหมแบบนี้ทำยังไง3จำนวนอย่างเนี้ย400บวก50บวก9เนี่ยก็ทำกันไม่ถูก เขาก็ขอดูกันครูบอกแล้วให้ทำตามความเข้าใจ นะ ไม่ต้องขอใครดูผิดก็ผิดไปครูจะได้รู้ว่าโอ้เด็กคนนี้ไม่เข้าใจในเรื่องนี้ พอเปิดเทอมมา ครูจะได้อธิบายตรงนี้ให้เขาฟังใหม่ เขาจะได้เข้าใจ นะคะดีกว่าไปขอเพื่อนลอกแล้วเอามาส่งครู นะโกหกทั้งครูโกหกทั้งตัวเอง ไปตามเนื้อผ้าเลยนักเรียนทำได้ก็คือได้ทำไม่ได้เข้าใจยังไงทำมาอย่างนั้นครูไม่เคยว่าใคร นะคะไม่ว่าจริงๆขอให้ทำ นะคะแล้วก็ทำเองนะ อย่าให้แม่เขียนนะไม่ดีลูกความรู้อยู่ที่แม่หมด เวลาสอบแม่ไม่ได้มาสอบกับเรา พี่ไม่ได้มาสอบกับเราเพราะฉะนั้นขอให้พี่สอนขอให้แม่สอน แต่เราทำเองนะคะ อ่ะอันนี้คือบททบทวนในหน้าที่12ครูทวนให้นะคะต่อไปนี้วันนี้นะคะมาเข้าเรื่อง ความสัมพันธ์ ของ แบบรูปแบบรูปคืออะไรก็คือตัวเลขนั่นแหละ สัมพันธ์กันแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันบางหน้าครูอาจจะข้ามนะในเรื่องการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยจากน้อยไปมาก คือนักเรียนเห็นปุ๊บนักเรียนทำได้เมื่อรู้การเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วนักเรียนไปได้ครูก็จะขอข้าม ไปเรื่องที่มัน ยาก แล้วก็ เราจะต้องทำมันสำคัญทุกหน้าทุกเรื่องสำคัญหมดอยู่ที่ว่า เราเรียนแล้วเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหนเราทำได้ไหมนะคะอันนี้ วันนี้เรามาเรื่องความสัมพันธ์ของแบบรูป สัมพันธ์กันแบบ นับเพิ่มนับลด ยังไงดีโอ้ การนับเพิ่มและการนับลดของแบบรูปแบบรูปในนี้เขาไม่ได้ระวาดรูปให้เราเห็นเขาไม่ได้ให้เราดูรูปภาพแต่ให้เราดูจากจำนวนเลขนะคะให้ดูจากจำนวนเลขว่า มันสัมพันธ์กันยังไงอย่างเช่นบรรทัดแรก23 27 31 35 39นักเรียนมองด้วยตาเปล่าเห็นจากตัวเลขไม่ได้ยินเสียงคำอธิบายจากครูหรือไม่ได้ไปดู YouTube ของคนอื่น นักเรียนอาจจะงงมันสัมพันธ์ยังไง คิดไม่เป็นการสัมพันธ์ก็คือนับเพิ่มนับลด นะหลักการดูหลักการทำความเข้าใจก็คือให้สังเกตว่า บรรทัดเนี้ย23 27 31เนี่ยถ้าจำนวนที่2มากกว่าจำนวนแรก นะถ้าจำนวนที่2มากกว่าจำนวนแรกหมายถึง เป็นการนับเพิ่ม แต่ถ้าจำนวนที่2น้อยกว่าจำนวนแรก เป็นการนับลด บางคนก็บอกว่า อ่ะรู้แล้ว23แล้วไป27มันเพิ่มขึ้นแสดงว่าเป็นการนับเพิ่ม แล้วมันเพิ่มกันยังไงล่ะจะเรียนรู้ยังไงล่ะต้องมานั่งนับนิ้ว ได้นับนิ้วก็ได้ แต่ มันไม่ถูกกับบริบท นะคะมันไม่ถูก นับเลขก็ได้ใช่23แล้ว24 25 26 27อ๋อเพิ่ม4แล้วถ้าเป็นเลขหลักร้อยล่ะ นักเรียนจะมานับนิ้วอยู่ได้ไหม อ่ะไม่เป็นไร ทำตามความเข้าใจบอกแล้วย้อนนิดนึงนะ การคิดที่ถูกวิธีก็คือให้สังเกตก่อนว่า ถ้าจำนวนที่2มากกว่าจำนวนแรกเป็นการนับเพิ่ม ถ้าจำนวนที่2น้อยกว่าจำนวนแรกเป็นการนับลด เพิ่มลดยังไงให้เอา2จำนวนเนี้ยมาลบกัน นะคะให้เอา2จำนวนเนี้ยมาลบกัน ถามว่าเมื่อเราเข้าใจแล้วจำเป็นไหมจะต้องเอา2จำนวนหน้า ไม่จำเป็นเอาจำนวนไหนก็ได้2จำนวนลบกันถ้าเรารู้ว่าเป็นการนับเพิ่มนับลดแล้วนะคะเอา2จำนวนไหนก็ได้ลบกันอย่างนี้นะ27ลบด้วย23 7ลบ3เหลือ4อันนี้หมดอันนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการนับเพิ่มครั้งละ4เขาให้เรามาแล้ว5จำนวนเราจะต้องต่อจำนวนที่6กับจำนวนที่7เราจะทำยังไง เรารู้แล้วนี่ว่า นับเพิ่มทีละ4เราก็เอา4นี่แหละมาบวกกับจำนวนสุดท้าย นะจำนวนสุดท้ายคือ39แอบบวกไปอีก4ขี้เกียจเขียนใหม่ เพราะว่านักเรียนไม่ค่อยชอบใช้กระดาษคิดเลขอยู่แล้วชอบนับนิ้วชอบเขียนในที่ว่างไม่เป็นไรนั่นคือการแก้ปัญหาของนักเรียน ครูถือว่านักเรียนเก่งนะคะครูก็เอามา39บวกกับ4 4มาจากไหนมาจาก23เพิ่มขึ้นมาอีก4เท่ากับ27ก็คือการเพิ่มครั้งละ4 39บวกกับ4 9 4 13ลด1 3ทด1เป็น4จำนวนถัดไปเป็น43รู้แล้วเห็นไหมทีนี้ ยังอีกจำนวนหนึ่งที่เราจะต้องหา เราก็เอา4มาบวกกับจำนวนนี้อีก นะเอามาบวกกับจำนวนนี้อีก3บวก4ได้7 4เอามาเลย เป็น47นะคะ นี่แหละ คือหลักการคิดของการ นับเพิ่ม นะสัมพันธ์แบบนับเพิ่ม อ่ะเรามาลองดูอันนี้มั่งนะอันนี้เรารู้แล้วรู้วิธีคิดแล้วต่อไปไม่ยากเลยทีนี้จะหลุยเลยครูไม่ต้องคิดแล้ว 145 150จำนวนที่2มากกว่าจำนวนที่1นะมากกว่าเท่าไหร่วะนับขี้เกียจนับคิดเลยครูจ้ำบอกว่าให้ลองคิดดูมันจะได้ถูกบริบทของมันนะคิดเลย0 ลบ 5ไม่ได้ยืมมาเป็น10นะเหลือ4 10 ลบ 5เหลือ5เพราะฉะนั้นอันนี้นับเพิ่มทีละ5 145เป็น150 155 160ต่อได้เลยใช่ไหมใช่ แต่ทางที่ถูกเอา5มาบวกกับ160เป็น165นะ อันต่อไปบวกเพิ่มไปอีก5เป็น170โอ้ง่าย เพิ่มทีละ5นี่ ง่ายๆเลยนะฮะ ทีนี้แค่2หลัก3หลักต่อไปเห็นไหมเหมือนป.2 นั่นแหละ แต่เพิ่มหลักมากขึ้น จาก2หลักเป็น3หลักจาก3หลักเป็น4หลัก เอาละสิทีนี้ทำไงอ่ะ 1,420 ต่อไปเป็น 1,520 1,620 ถ้าคนตั้งใจดูจะบอกได้เลยว่าเพิ่มขึ้นทีละ100เพิ่มขึ้นทีละ100ทำยังไงล่ะเราก็เอา100นั่นแหละมาบวกกับจำนวนสุดท้าย นะเอา100มาบวกกับจำนวนสุดท้าย 1,620 บวกกับอีก100ก็เป็น 1,720 ยังไม่หมดอีกให้หาอีกจำนวนหนึ่งก็เอา100มาบวกอีกเหมือนกัน บวกกับ 1,720 บวกอีก100เป็น 1,820 เห็นไหม เยอะเลย นะเข้าใจแล้วนะตรงนี้จาก2หลักเป็น3หลักจาก3หลักเป็น4หลัก ไม่ต่างกับป.2 เพียงแต่เพิ่มหลักเลขแค่นั้นเอง อ่ะนะอันนี้เป็นความสัมพันธ์แบบการนับเพิ่ม ต่อไป อันนี้ ครูขีดขั้นคือเปลี่ยนเรื่องอีกแหละใช่ไหม อันนี้เรามาสังเกตสัมพันธ์กันแบบไหน ครูบอกว่าถ้าตัวที่2มากกว่าอันแรกมากกว่าตัวแรกคือการนับเพิ่มแต่ถ้าจำนวนที่2น้อยกว่าจำนวนแรกคือการนับลด ไม่รู้เหมือนกันอันนี้นับลดหรือนับเพิ่มลองดู390แล้วก็มา350จำนวนที่2น้อยกว่าแสดงว่า นับลดนะคะลดยังไง ลดยังไงนับนิ้วเหรอ ถ้าเลข1 2 3 4 5โอเคนับได้แต่อันนี้มันเยอะอะ เราก็คิดแบบที่ครูพูดแบบที่ครูเคยบอกคือเอาจำนวนแรกตั้ง ลบด้วย จำนวนที่2 นะ เรารู้แล้วว่าเป็นการนับลดเท่าไหร่0ลบ0เหลือ0 9ลบ5เหลือ4เหลือ0แสดงว่านับลดทีละ40นะนับลดทีละ40เราได้มาแล้ว390 350 310ทำยังไง นับเพิ่มเราเอาส่วนที่นับเพิ่มไปบวกแต่ถ้านับลดเราต้องเอาตัวที่นับลดนั้นไปลบนะคะเอาไปลบก็คือ340ลบด้วยโทษ310ลบด้วย40ลบยังไง0ลบ0เหลือ0เราจะหาจำนวนต่อไป1ลบไม่ได้ยืมเหลือ2เหลือเป็น11 11ลบ4เหลือ7เหลือ270นะ ต่อไปหาอีกจำนวนหนึ่ง เราก็เอา40มาลบอีกลบจำนวนนี้นะคะ อ่ะลบ0ลบ0เหลือ0ที่ทำแบบครูให้เห็นเนี่ยครูล้อเลียนนักเรียนในกรณีที่ไม่เตรียมกระดาษคิดเลขนะคะไม่เตรียมกระดาษคิดเลขมาก็อาศัยพื้นที่ว่างๆในหน้าหนังสือนั้นเขียนครูไม่มีมาใหญ่เลยกระดานเต็มไปหมดแล้วก็ใช้วิธีเดียวกัน นะเคล็ดลับ7ลบ4เหลือ3 2ชักลงมา จบจำนวนสุดท้ายนะถ้านับลดให้เอาไปลบเอาจำนวนที่ลบได้แล้วว่าลดเท่าไหร่เอาไปลบถ้านับเพิ่มให้เอาจำนวนที่เพิ่มเท่าไหร่นั้นไปบวกนะคะอันนี้เสร็จแล้ว นะคะต่อไป อันนี้280 270 260โอ้ฉลุยเลย นะไม่ต้องเขียนก็ได้ใช่ไหมแต่ที่ให้เขียนเผื่อบางคนคิดไม่ทัน270 260เป็นการนับลดทีละ10เราก็เอา10ไปลบออกจากจำนวนสุดท้ายคือจำนวนนี้เพื่อหาค่าในจำนวนต่อไปลบ10ก็เหลือ250ลบอีก10ก็เหลือ240แบบนี้นะคะ ทีนี้ อันนี้นับเพิ่มนับลดนักเรียนรู้แล้วว่า ทำความเข้าใจยังไงและจะต้องคิดยังไงนักเรียนรู้แล้วนะคะ ต่อไปเขากำหนดมาเลย อีกอันหนึ่ง นับเพิ่มทีละ5ทีละ5เขาเริ่มจาก16 16นะคะอันนี้นักเรียนจะใช้นับนิ้วก็ได้แต่ถ้าไม่ใช้นับนิ้วนักเรียนจะเอาไปบวกนับเพิ่มก็คือบวกครั้งละ5จาก16นะบวก5เป็นเท่าไหร่ล่ะ21นะต่อไปเขาให้เรามาจำนวนเดียวเราต้องหาไปเรื่อยๆบวกอีก5นับต่อไป26 บวกอีก5 31บวกอีก5 36อย่างนี้นะคะ ทีนี้อ่ะอันนี้ เรียนรู้คร่าวๆเพราะว่าครูเชื่อนักเรียนต้องทำได้เพราะว่ามันไม่ต่างจากป.2 เท่าไหร่ เพียงแต่เพิ่มหลักเลขนะคะแล้วก็เพิ่มความสับสนให้เราถ้าครูยิ่งพูดมากนักเรียนยิ่งงงเพราะนั้นเรียนรู้จากครูจากวิดีโอแล้วก็ไปดูในหนังสือด้วยนะคะอีกอันนึงนับลดทีละ10บอกแล้วถ้านับเพิ่มเอาจำนวนที่เขากำหนดให้ไปบวกถ้านับลดเอาจำนวนที่เขากำหนดให้มาลบ เอาละสิทีนี้ เลข3หลักนับลดทีละ20จาก157ลบ20เหลือเท่าไหร่นี่นะเหลือ137ลบต่อไปอีกลบ20เหมือนกัน เหลือเท่าไหร่117ลบต่อไปอีกจนกว่าจะหมด ที่เขากำหนดให้ เหลือ7 2ลบ11เหลือ9 97ลบต่อไปอีก20เหลือ7เหลือ7เห็นไหม หมดแล้วเขาให้เราหา4จำนวน เราหาครบแล้วโดยการลบครั้งละเท่าๆกัน เขากำหนดมาลบ20แล้วก็เอาไป20ไปลบออกทีละจำนวนทีละจำนวนจนหมด ครบตามที่เขาบอกนะคะ เห็นไหมมันไม่ยากเลย ทำได้ไหมนักเรียน ไม่ได้ก็ต้องทำ นะคะไม่ได้ก็ต้องทำทำเสร็จแล้วนะ ไม่ต้องไปขอดูชาวบ้าน ไม่ต้องไปบอกใครทำเสร็จลงไลน์ให้หน่อยขอดูหน่อยไม่ต้องนะคะทำตามความเข้าใจผิดถูก มาคุยกันตอนเปิดเทอม นะพอเปิดเทอมครูก็เอามาดูก่อนอื่นครูก็จะให้รางวัลก่อนสำหรับคนที่ทำเสร็จทุกหน้าที่ครูสั่งหลังจากนั้นเราก็มาตรวจสอบกันว่าของใครผิดข้อไหนใครทำครบไหมหรือว่า มันต้องแก้ไขยังไงครูจะได้อธิบายให้ในตอนนั้นนะคะ วันนี้ เหนื่อยเนาะ พอก่อน หยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่กับบ้านนะออกไปไหนก็ ใส่แมสซะ กินร้อนช้อนกูอยู่ห่างล้างมือสวมแมสท่องไว้แล้วจะไม่ เป็นโควิดนะคะหนังสือเล่มนี้อุ้ยตายลืมบอกขอโทษอันนี้นะคะ เป็นหนังสือคณิตศาสตร์ของป.3 เป็นแบบฝึกหัดมันจะมีกี่เล่มก็ช่างมัน แต่ในขณะที่เราเรียนคลิปวิดีโอดูวิดีโอเรียนตรงนี้ให้เอาหนังสือเล่มนี้เป็นหลัก ใช้เล่มนี้ก่อนส่วนเล่มอื่นเปิดเทอมมาค่อยว่ากัน อ่ะเดี๋ยวเราตั้งชื่อหนังสือกันนะถ้าเห็นหน้าครูจ้ำปุ๊บหยิบคณิตขึ้นมา ก็หยิบเล่มนี้ตั้งชื่อมันหน่อยนะ เราตั้งว่ายาย่า นะคะยาย่าเป็นหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป.3 ป.2 ก็ยาย่าแต่อยู่ระดับป.2 เพราะฉะนั้นเห็นหน้าครูปุ๊บบอกว่าอ่ะหยิบยาย่าขึ้นมาก็หยิบเล่มนี้ขึ้นมานะ จะได้ไม่สับสนเผื่อมันจะมีโผล่มาอีกสักเล่มสองเล่มปล่อยมันไว้ก่อนยังไม่ต้องดูนะคะยังไม่ต้องดูวันนี้ ดูวิดีโอเสร็จนักเรียน ทำแบบฝึกหัด หน้าอะไรดีอะ หน้าอะไรดีอะ หน้า14กับหน้า15นะสองหน้าไม่กล้าให้เยอะเพราะว่า มันไม่ได้มีวิชาคณิตอย่างเดียวมันมีตั้งหลายวิชานักเรียน5วันนักเรียนต้องทำให้ครบ ทุกวิชาที่เขาให้รู้สึกว่าจะมีไทยคณิตวิทย์ อังกฤษแค่นั้นเองสำหรับป.1 2 3แต่ถ้า4 5 6เรียนตามตารางสอนที่เขาแจกให้อันนั้นปล่อยพี่เข้าไปเขาเก่งแล้วเรากำลังจะเก่งตอนนี้เราเรียนแบบนี้ไปก่อนนะคะอย่าลืมนะ วันจันทร์ เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่24เราจะต้องทำแบบฝึกหัดหน้า14กับ15ส่วนหน้าอื่นที่ยังทำไม่เสร็จก็ทำซะ แล้วเรามาพบกันตอนเปิดเทอม นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ